เราถักตัวกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะมาถักดาวและสายกระเป๋าค่ะ ใช้ไหมพรมสีเหลืองถักดาว ขึ้นต้นงานด้วยเมจิกริงค่ะ ทำกันเป็นแล้วใช่ไหมเอ่ย พอได้เมจิกริงแล้วถักโซ่สองครั้ง จากนั้นเราจะถักดับเบิลโครเชต์ลงในเมจิกริงทั้งหมดสิบหลักค่ะ พอถักดับเบิลโครเชต์ครบสิบหลักแล้วก็ดึงรวบงานให้ชิดติดกันค่ะ แล้วจบแถวด้วยการรอหอลงที่ดับเบิลโครเชต์หลักแรก แถวถัดไปเราจะถักแบบเก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ ขึ้นแถวที่สองถักโซ่หนึ่งครั้งแล้วคอทอลงในหลักเดิมค่ะ ดาวดวงนี้จะมีห้าแฉกนะคะ หลักถัดไปเราจะถักแฉกดาวด้วยลายพอคอ ตามด้วยพอหนึ่งคอ ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พอสองคอ โซ่หนึ่ง แล้วพอหนึ่งคอ แล้วตามด้วยพอคอค่ะ ทั้งหมดนี้ถักลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วมาถักคอทอลงในหลักถัดไป แล้วหลักถัดไปก็ถักแฉกดาว ถักคอทอสลับกับแฉกดาว แบบนี้วนจนได้ดาวครบห้าแฉกเลยค่ะ จบแถวด้วยการรอหอลงในคอทอหลักแรก เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งครั้งเพื่อล็อกไหมแล้วตัดไหมออกได้เลยค่ะ เก็บปลายไหมที่เหลือเข้าด้านในชิ้นงานให้เรียบร้อย ถักดาวแบบนี้ออกมาจำนวนสองชิ้นนะคะ อีกหนึ่งชิ้นเราจะตัดไหมให้เหลือปลายไหมยาว ประมาณสี่เท่าของเส้นรอบดาว เอาไว้เย็บประกบดาวสองดวงเข้าด้วยกัน เวลาประกบดาวให้หันด้านหลังของชิ้นงานชนกัน แล้วใช้เข็มเย็บประกบดาวติดกัน เย็บแบบสอดเข็มจากด้านนอกเข้าหาตัวเองนะคะ เย็บให้หลักตรงกัน เริ่มจากหลักคอทอเลยค่ะ เย็บดาวสองชิ้นให้ประกบติดกันตามแบบในคลิปเลยนะคะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะ อย่าเพิ่งถอดใจกันนะ เย็บครบทุกหลักแล้วก็ล็อกไหม แล้วเก็บปลายไหมเข้าด้านในของชิ้นงานค่ะ ต่อไปมาถักสายกระเป๋านะคะ ทำปมไหมแล้วถักลายโซ่ค่ะ เราไม่นับจำนวนโซ่นะคะ ให้ถักโซ่ไปยาวประมาณนึง แล้วเอามาวัดกับปากกระเป๋าค่ะ เราจะทำให้สายยาวกว่าปากกระเป๋าหน่อย กะให้พอใช้ถือหรือแขวนเข้ากับข้อมือนะคะ หรือหากอยากได้สายยาวแค่ไหนก็ถักได้ตามต้องการเลยค่ะ พอได้สายยาวตามต้องการแล้วก็ตัดปลายไหมล็อกไหมได้เลยค่ะ แล้วเราก็ร้อยสายใส่เข็มแบบนี้ เอาสายไปติดกับปากกระเป๋านะคะ สอดเข็มสลับขึ้นลงครั้งละสองหลัก วนรอบปากกระเป๋าเลยค่ะ ให้ปลายสายอยู่ด้านในกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วก็เอาดาวมาร้อยใส่เข้ากับสายกระเป๋าค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มัดปมที่สายไม่ให้ดาวหลุดออก เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จะหาอะไรมาตกแต่งกระเป๋าต้นคริสต์มาสเพิ่มความน่ารักได้ตามต้องการเลยนะคะ กระเป๋าของเราพร้อมใช้งานแล้ว เย้ ใครถักเสร็จแล้วลงรูปในคอมเมนต์มาให้ชมได้เลยนะ จะรอชมนะคะ